สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์น คลิปนี้มาดูวิธีการ ทำระบายจับจีบที่ชายชุดกระโปรงนะคะ ซึ่ง จะวัดลงมากี่เซนติเมตร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ จะได้ระบายจับจีบที่สวยงาม มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการจับจีบของชายเรสกันนะคะ สมมุติว่าเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังกดรอยออกมานะคะ ความยาวจากเส้นเอว เส้นนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ ก็วัดลงไป สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ตามความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ แล้วก็ให้วัดขึ้นมานะคะ จากชายเรส สิบ เซนติเมตร ทำระบายจับจีบ สิบ เซนติเมตร กำลังสวยพอดีเลยค่ะ จับจีบจับกว้าง สิบ เซนติเมตร แล้วก็ไปทำอีกชิ้นหนึ่งค่ะ อีกชิ้นหนึ่งความยาวก็เท่ากันนะคะ จากเส้นเอวก็วัดลงไป ความยาวเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็วัดขึ้นมา สิบ เซนติเมตร เพื่อที่จะจับจีบ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำชิ้นหน้าชิ้นหลัง นำด้านข้างนะคะ มาต่อกัน แล้วก็วัดดูนะคะ แล้วก็วัดได้เท่าไหร่ให้แบ่งเป็น สิบ ส่วนเท่าๆกันค่ะ สมมุติว่าได้ ห้าสิบ เซนติเมตร ก็แบ่งเป็นส่วนละ ห้า เซนติเมตร แล้วก็ให้กดรอยออกมานะคะ แล้วก็จะมาตัดแยกแทรกกระดาษกันค่ะ ซึ่งเมื่อกดรอยออกมา แล้วก็แบ่งเป็น สิบ ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ให้ตัดนะคะ ตัดทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็นำทั้งสิบส่วนนี้นะคะ ไปแยกแทรกกระดาษกับหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ โดยที่ต้องตัดให้ขาดนะคะ เวลานำไปแยกแทรกกระดาษ เมื่อแทรกกระดาษเสร็จ ก็ให้พับจีบไปทางเดียวกัน แล้วก็ให้ตัดด้านบนแล้วก็ด้านล่างให้สวยงามค่ะ สมมุติว่าในชิ้นส่วนนี้แยกแทรกกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดออกมาสองชิ้นนะคะ จะเป็นชิ้นด้านหน้าชิ้นด้านหลัง แล้วก็มาเย็บเข้าข้างตัว แล้วคลี่ออกมานะคะ แล้วก็นำไปแยกแทรกกระดาษนะคะ ทำจีบลึกประมาณสิบสองเซนติเมตรค่ะ ซึ่งเวลา ทำจีบจีบก็จะลึกหน่อย ถ้าไม่ต้องการให้จีบลึกเยอะก็สิบเซนติเมตรก็ได้อยู่ค่ะ แล้วก็แทรกกระดาษไปทุกช่องทุกช่องแบบนี้นะคะ เวลาพับจีบก็พับไปทางเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออกมาสองชิ้นค่ะ เวลาวางผ้าช่วงที่ต่อกันก็เผื่อผ้าไว้นะคะสัก หนึ่งจุดห้า ส่วนชายกระโปรง ชายกระโปรงก็เผื่อผ้าไว้สำหรับม้วนเย็บนะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีการทำจีบชายกระโปรงง่ายๆนะคะ แนวต่อชายชุดเดรสก็ให้เย็บไว้ก่อนนะคะ เวลานำมาต่อกันจะทำได้ง่ายค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ